Sorry I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me where you coming to me.
สวัสดีค่ะทุกคน ก็เดือนนะคะ ปี 1 track MD ของแพทย์รามาค่ะ
สวัสดีค่ะ พันปี 1 track MD เหมือนกัน
สวัสดีครับ ชื่อฟิล์มปี 1 track MD รามาเหมือนกันครับ
ใช่ทุกคนคือวันนี้เป็นเวลา8นาฬิกา31นาที แล้วเรามีเรียน General Chemistry เวลาเท่าไหร่คะ
8
ถูก แล้วคือเราอ่ะต้องเดินไปเรียนที่ตึก L2 เว้ย เอ้ย L1 ถูก ซึ่ง L1 L2 อยู่ตรงเนี้ย ส่วน L1 อยู่นู่นจะบ้า เราจะเดินไปทันได้ยังไง เอาเป็นว่ามาติดตามชมกันนะคะว่า
วันนี้หนึ่งวันจะเป็นยังไง
จะมีคน ถูกและจะมีคนมาสายอีกกี่คน ไป ก็คือแพทย์รามาเหมือนกัน ที่เพิ่งจะเดินเข้าคลาส ตึกเราจะอยู่บริเวณตรงนู้นเลย แล้วเราก็เพิ่งมาเหมือนกัน ฮัลโหล
ไปเรียนค่ะ ไปเรียนค่ะ
<laughs> คือเพิ่งมากันใช่ไหมคะ
ไปเรียนได้แล้วค่ะ ไม่ค่ะไปซื้อ
อ๋อ
ชาไง พี่ดิกอยู่ track MD ค่ะ
มิมี่อยู่ MD ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออ แล้วก็เรานะคะก็จะเป็นคนสายที่ไปเรียน8โมงครึ่งในเวลา8โมง34 35ค่ะทุกคน
เย้ late นิดหน่อยไม่เป็นไร
ยังไม่ล็อกห้องเนาะ
ซึ่งตอนนั้นก็แบบโอ้โหฮือฮามากทางวงการฟิสิกส์ว่าโอ้โหทำไมสมการนี้มันแบบค่อน
โอเคอ่ะงั้นลองตอบดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เงียบๆนิดนึงครับ พูดหยกๆยังวางไว้อยู่หนูเดี๋ยวหล่นอีก
ละลายน้ำเคยมีเคสที่ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเป็นสารหนูที่มันมากับน้ำปลาร้าแล้วคนเอาไปใช้นะครับต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็ มาเรื่องของน้ำ เป็นรูปภาพของตัวอย่างที่เรา
ไหนลองรีวิวหน่อยค่ะว่าแบบว่าเรียนมา2วิชาแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง <laughs> เลยเหรอ ไม่แต่คุณเขาได้ขนมนะคะ อาจารย์เจนเคม เออ เอ้ย มันเป็น feel แบบ encourage ให้เด็กตอบคำถามไงเนาะ ไหนเรามาสัมภาษณ์คนข้างหน้าดีกว่า คนข้างหน้าคะ คนข้างหน้าคะ คิดว่าวิชาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เรียนมาแล้วประมาณ2นิด
อาจารย์สอนดีมากเลยครับ เข้าใจง่ายมาก
ๆเอ้ยไหนแต่ละคนว่าไงบ้าง
อ๋อ สนุกครับ
นะเวลาเรารับเข้าร่างกายนะครับ พวกนี้จะทำให้เกิดภาวะต่างๆมากมายนะครับ แล้วมันจะมี การสร้างเอนไซม์นะครับ coagulase นะ
ค่ะ ชื่อโอปุญญากรสำเภานะคะ UMD ค่ะ เรียกอีกอย่างว่าอัคริกาก็ได้ค่ะ
ใช่ แล้วก็แบบว่า คือเนี่ยนึกว่ามันจะไกลจากที่ที่เราเรียนตรง L1 มากเว้ยแต่ความจริงเดินลัดมาแบบเดียวก็ถึงเลย
ใช่ ประมาณ 2 ก้าวก็ถึงแล้ว
ถูก
ก็คืออาการถึงกันสุดๆใกล้กันมาก
แล้วก็เราเริ่มเรียนตอนกี่โมงนะบ่ายครึ่ง
บ่ายครึ่งบ่ายครึ่ง
เอ้ยมีเวลาอยู่ เพราะว่า
เรียนถึง5:30
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วก็แบบเมื่อเช้าเราแอบ late ประมาณ4 นาที
อืม
แต่ค่าบ่ายเราจะไม่ late อย่างแน่นอนค่ะทุกคน
ถูกเอาจริงอ่ะวิชาบ่ายเป็นวิชาที่น่าเรียนนะแบบ learning technique อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบดูจับต้องไม่ได้เวลาเราอยู่มัธยมใช่ปะแต่พอมาม่หาลัยเราก็แบบ
ใช
โอ้มันจะเป็นอะไรที่เขาจะสอนเรา
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเริ่มเรียนวิชาตอนบ่ายแล้วค่ะมีสมาชิกใหม่
อ่าสวัสดีครับผมชื่อกำวันนะครับอยู่ Track MD นะครับผม
เออ แล้วก็ขอบคุณหน้าคุณนะคะถิงถิง
คนหน้าเดิมคนสวยคนเดิมนี่เอง
ถูกต้องคือตอนนี้เราอะเข้าห้องเรียนละทุกคนกำลังแบบทยอยกันเข้ามาละ เออ
Yes.
แล้วเป็นคาบแรกด้วยเนาะที่เราเรียนกับวิชานี้
ใช
แล้วเมื่อ่กี้เธอพูดว่าอะไรนะอาจารย์ที่สอน
อาจารย์คนเนี้ยเป็นอาจารย์ที่สัมภาษณ์เราเว้ยสัมภาษณ์ตอนเข้าเรามาเลย
ตอนของ
Yes.
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยโดนห้อง stress ตอนบ่ายอะตอน MMI อะเป็นอาจารย์คนนี้เหมือนกัน
ใช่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  ถูกเพราะเราเรียน MM เหมือนกันเอ้ย MM MD
MD ใช่
MD
ของรอบสามก็โดนเนาะ
โดนเหมือนกันใช่
เขาดุไหมเขาดุไหม
ก็ไม่ดุนะแต่ว่าเหมือนเป็นอาจารย์ที่แบบ <laughs> เมื่อกี้พูดจังอยู่เป็นอาจารย์ที่แบบเขาเรียกว่า concern กับเรื่องการเรียนของเราในอนาคตดีกว่า
จริงจริงถูกถูก
อ๋อใช่งั้นใกล้เวลาเริ่มเรียนแล้ว เราไปเรียนกันไหม
ได้
ไปกันเลย นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวันที่ 20 สิงหาคม เป็นวันที่เราเรียนวิชาแลบเป็นวันแรกค่ะ ซึ่งก็จะต้องใช้เสื้อกาวด้วย ก็ ตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นเรียนเลคเชอร์ตลอดเลย
และสองเรียกว่า stereo microscope ครับหรือบางคนเรียกว่า dissecting microscope ลองอยู่หน้าคุณนะฮะลองดู
ก็ตอนนี้นะคะเราก็เรียนแลบชีวะเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อุ้ยลืมแนะนำตัวเลย นี่ชื่ออะไรมาจากแท็กอะไรคะ
ยาย่าค่ะอยู่ MDMM
ใช่นะคะ ก็MDMM สามคนนี้ละค่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับเจ้าใจครับ MDM Inc ต้นปาล์มครับ MD
มา recap กันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างอะจากคุณยาย่าก่อนค่ะ
ก็วันนี้ดีมากเลยค่ะ ได้ลองกลับมาจับกล้องจุลทรรศน์อีกครั้งหนึ่งได้ทำงานกับเพื่อนๆสุดยอด
สุดยอดอ่ะแล้วเจ้าใจว่ายังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
สนุกมากครับ
แล้วไงต่อ โอ้ย
สนุกสนุกสนุกมาก เพื่อนร่วมทีมน่ารักมากครับ กลุ่ม10แบบว่าตั้งใจทำงานทุกคนเลย
ถูกต้อง เออ ไหนฟ้ากับต้นปาล์มว่ายังไงบ้าง
สนุกสนุก
สนุกครับไม่ได้จับกล้องมานานละ
ใช่ชอบมากทุกคนแบบช่วยกันได้ดีมากเลย แล้วก็แบบแบ่งงานกันดีมาก ถึงแม้ว่าแบบภาพแรกมันจะแบบอันนี้กันนิดนึงเนาะแต่ก็แบบเราก็ทำกันได้ดีมากสุดยอดจริง ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้ว แล้วเราก็มากับสมาชิกใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อไกเกอร์ครับ แท็ก MD นะ แท็ก MD รอบ3
เออ ก็วันนี้เราจะไปไหนกันคะไกเกอร์เราทำไมถึงมานั่งรถบัส
โอเค เราไปโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะวันนี้ก็คือเพื่อไปสัมภาษณ์ครูนั่นเองวันนี้
ใช่ เป็นทุนของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ไม่ได้ได้แค่คณะแพทย์นะ แต่ได้ทั้งพยาบาลแล้วก็สาขาอื่นๆ ในโรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยเลย ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงที่ หอพักนักศึกษาแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วใช่ไหมคะเกดก็เราก็มาขอทุนกันเนาะ รอสัมภาษณ์ถูกสภาพแต่ละคนก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะเราก็สัมภาษณ์กันเสร็จแล้วของทุน เราก็ไปเจอคนดังคณะมาด้วย
ก็คือเจอเราคณะบดี
ถูก
คณะแพทยศาสตร์นะครับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าพาราเซตามอลนะครับเอาไว้กินลดไข้นะครับถ้าอยากเจอคนที่ใช่นะครับหาที่รามาธิบดี
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ใช่ เพราะเราจะไปนั่ง shuttle bus กัน
กับมอ
ถูก เรารู้สึกว่าสะดวกมากอยู่มหิดลเพราะแบบไม่ว่าเราจะไปวิทยาลัยเขตไหน มันก็มี bus มีอะไรที่แบบสะดวกสำหรับเรามากๆตลอดเลย ดีมากจริงๆเนาะ ไปกัน
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่หน้าห้องกรอส สวัสดีครับไว้ คนเยอะมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฝูงแกะ แกะ
ทุกอย่างในค่ายนี้เป็นรหัสเก่าทั้งหมด
รสส05มาปีนี้ปีที่รสส05มาปีนี้ปีที่รสส05มาปีนี้ปีที่
แพทย์มงคลคุณากร หัวหน้าภาควิชาพยาธิวิทยา
ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ศิรวัฒน์ ศรีฉัตราภิมุข หัวหน้าสาขาวิชาพรีคลินิก
ทุกๆคนสามารถติดตามพวกเรา ชาวนักศึกษาแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ได้เลย
ไว้มาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
Pacific Northwest.